จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระหยิ่มถึงความดีงาม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณสนันทน์ รู้ขายสิรนนท์ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเล่าเรื่องในหัวข้อ เมืองไทยที่ฉันอยากเห็น คนไทยที่ฉันอยากเป็น เรื่องสยามเมืองยิ้มค่ะ เมื่อสักครู่ที่ดิฉันได้ขับร้อง เป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงสยามเมืองยิ้ม ซึ่งขับร้องโดยคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ ซึ่งกล่าวถึงสมญานามที่แสดงออกถึงลักษณะและวิธีการดำเนินชีวิตของคนไทยที่มีมาตั้งแต่อดีต นั่นก็คือสยามเมืองยิ้ม อันเนื่องมาจากรอยยิ้มที่จริงใจและเป็นมิตรไมตรีของคนไทย ที่มาจากการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย โดยปราศจากตัณหาและความทะยานอยากค่ะ แต่ในปัจจุบันปัญหาต่างๆ ส่งผลให้รอยยิ้มที่เคยเปื้อนอยู่บนหน้าของคนไทยทุกๆคนค่อยๆเลือนหายไป ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ซึ่งล้วนเกิดมาจากความทะยานอยากและความเห็นแก่ตัวของนักการเมือง ที่จะหาลู่ทางในการฉ้อราษฎร์บังหลวงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน หรือแม้กระทั่งปัญหาอาชญากรรม ที่ทุกวันนี้เมื่อเราเปิดดูข่าวสารในโทรทัศน์ หรืออ่านข่าวจากช่องทางออนไลน์ต่างๆ ก็มักจะเจอกับข่าวที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการฉ้อโกง ชิงทรัพย์ จี้ปล้น หรือการฆาตกรรม ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานั้นล้วนมีปัจจัยหลักมาจากความเห็นแก่ตัว ซึ่งไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดกับคนรอบข้าง คนในสังคม หรือประเทศชาติเลยแม้แต่น้อยค่ะ ดังนั้นเมืองไทยที่ดิฉันอยากเห็น จึงเป็นเมืองไทยที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่จริงใจต่อกัน เมืองไทยที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีน้ำใจ คอยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน โดยการแบ่งปันและการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน รวมถึงการเสียสละผลประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์และความสุขของคนส่วนใหญ่ในสังคมค่ะ ดังนั้นการที่จะทำให้เมืองไทยของเรากลับมาเป็นสยามเมืองยิ้มอีกครั้ง อาจจะต้องเริ่มที่ตัวเราเอง ก่อนที่จะพัฒนาไปสู่สังคมในระดับที่กว้างขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนไทยที่ดิฉันอยากเป็น เพื่อที่จะทำให้ทุกๆคนในสังคมกลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง ต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญดังนี้ค่ะ 1. มีน้ำใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งสามารถทำได้โดยง่าย อย่างการแบ่งปันดินสอและปากกา หรืออุปกรณ์การเรียนต่างๆ ให้กับเพื่อนๆในห้อง หรือจะเป็นการบริจาคเสื้อผ้า หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ไม่ใช้แล้ว หรือการบริจาคเงินให้กับผู้ยากไร้ เพียงเท่านี้ก็ทำให้ผู้รับมีรอยยิ้มกลับมาแล้วค่ะ 2. เสียสละผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม ยกตัวอย่างเช่น การสละที่นั่งบนรถโดยสารประจำทางให้กับผู้ที่อ่อนแอกว่า การบริจาคโลหิต เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หรือจะเป็นการเสนอตัวหรือการสมัครในการเป็นหัวหน้าห้องหรือหัวหน้านักเรียน ซึ่งถึงแม้จะมีภาระงานที่เพิ่มมากขึ้น แต่ก็ทำให้ห้องเรียนหรือโรงเรียนของเราสามารถพัฒนาต่อไปได้ค่ะ และคุณสมบัติที่สำคัญอย่างสุดท้ายคือความพอเพียงค่ะ มีความพอประมาณในการใช้จ่าย ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือใช้จ่ายเกินตัว แต่ในขณะเดียวกันก็มีการใช้จ่ายในการดูแลตนเองและครอบครัวอย่างเหมาะสม มีการคิดอย่างรอบคอบโดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาท และเตรียมตัวให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ และที่กล่าวมานี้คือแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่หลายๆคนนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ และถ้าเราทำทั้ง 3 คุณสมบัติสำคัญนี้ได้ เมืองไทยของเราก็จะกลับมาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม โดยการที่เริ่มจากตัวเราเองค่ะ สังคมไทยดีขึ้นได้ เป็นสิ่งที่ดิฉันเชื่อมาโดยเสมอ ดังนั้นเราที่อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทย ที่ในอดีตเคยเต็มไปด้วยรอยยิ้ม จึงควรเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตนเองด้วยวิธีการง่ายๆที่ได้กล่าวไปข้างต้น เพื่อให้ประเทศไทยของเรากลับมาเต็มไปด้วยรอยยิ้มอีกครั้งค่ะ รอยยิ้ม ความจริงใจ และความมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่แหละค่ะที่ทำให้เมืองไทยของเราได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม แล้ววันนี้ทุกๆคนได้ส่งรอยยิ้มให้คนรอบข้างหรือยังคะ ขอบคุณค่ะ